And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่สดใสนะครับ <laughs> สดใสทุกวัน <laughs> วันนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็รอข่าวสารกันว่าเออจะมีกิจกรรมอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับผมเนาะบางคนนี่ก็คือแบบว่าอะไรนะอืมเบื่อง่ายเขาเรียกว่าโรคเบื่อง่ายนะครับกิจกรรมมาแป๊บเดียวที่เบื่อไปแล้วนะเออเมื่อไหร่จะมีของใหม่เมื่อไหร่จะมีของใหม่มานะครับผมอ่ะมาสรุปกันดีกว่านะครับวันนี้มีสิ่งที่ประกาศเพิ่มเติมอย่างเป็นทางการนะครับผมเรื่องแพ็คใหม่นะครับที่มาวันนี้มีน่าสนใจหรือเปล่าและรวมถึงเรื่องของการปรับเรตติ้งของลีกลีกสองลีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูประกาศแรกก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประกาศเกี่ยวกับทำนองว่าคือในเกมเนี่ยมันจะมีการอัปเดตฟอร์มเรตติ้ง live update เรตติ้งทุกๆสัปดาห์อย่างที่เรารู้กันเนาะเช่นวันนี้เมื่อวานนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยทีมไหนแพ้เล่นไม่ดีนะครับผมฟอร์มในเกมก็จะเป็นฟอร์ม D dog ฟอร์ม E ไปก็จะทำให้มีนักเตะคนนั้นมีโอกาสหัวตกถูกป่ะก็จะมีผลกับพวกนักเตะ Standard Featured Player Trending Card Highlight นะครับผม Showtime นะครับไม่มีผลกับพวก Epic Big Time นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีผลเฉพาะพวกนักเตะลีกใหญ่ๆทุกคน แล้วก็มีผลเฉพาะบอลลีกนะบอลลีกแบบพรีเมียร์ลีกสเปนิชลีกไลก้าอะไรพวกนี้นะครับผมฟอร์มที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลถ้วยอย่างเช่น ยู ซี แอล หรือว่า เอฟ เอ Cup อะไรพวกนี้มันมันจะไม่นับนะครับและรวมถึงทีมชาติด้วยนะครับไม่นับมาเป็นฟอร์มเรตติ้งนะครับผมเนาะแต่ว่าประกาศวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือวันที่ สิบหก วันนี้นะจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะที่มีสิทธิ์ได้รับการอัปเดตปรับปรุงเรตติ้งถ้านักเตะที่มีส่วนร่วมในชีวิตจริงนะในการแข่งขันเนี่ยดังต่อไปนี้นะครับผมก็จะมีสิทธิ์ได้รับปรับเรตติ้งเช่นกันนะครับผมก็มีการแจ้งมา สอง การแข่งขันนะเขาเรียกว่า competition การแข่งขันนะครับก็จะมี เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับก็จะเป็น tier สูงสุดเนาะอ่า เอ เอฟ ซี มันจะแบ่งเป็น สอง tier ใช่ป่ะ Elite นะครับก็จะมีผลกับเรตติ้งในการ์ดในเกมนะครับผมอันนี้พิเศษเลยนะคือก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมปกติถ้าบอลถ้วยเนี่ยจะไม่เอาไปวัดนะจะไม่เอาไปวัดไปวานะครับ <laughs> สมมุติว่าโรนัลโดอ่ะอ่ะใหม่สมมุติว่าเมื่อก่อนนี้มาร์ซิยาวมาร์ซิยาวตอนอยู่แมนยูนะทำผลงานได้ดีใน ยู ซี แอล เอ้ยแมนยูไป ยู ซี แอล ล่าสุดเมื่อไหร่วะ <laughs> อ่ะสมมติสมมติแบบกดแฮตทริกเลยนะครับฟอร์มเปี้ยงป้างใน ยู ซี แอล มันมีอยู่ฤดูกาลหนึ่งนะเอาที่นี่มาร์ซิยาวทำผลงานได้ดีกับ ยู ซี แอล เนาะเออแต่พอมาเล่นในบอลลีกเนี่ยฟอร์มกับไม่ออกเล่นไม่ออกยิงไม่ได้อะไรเงี้ยในเกมพี่โคเขาก็จะวัดจากฟอร์มในในในลีกนะครับผมในในอดีตนะแต่อันเนี้ยเริ่มมีสัญญาณว่าจะเอาฟอร์มจากบอลถ้วยนะครับผมเริ่มต้นที่ เอ เอฟ ซี Champions League หมายความว่าตอนเนี้ยถ้านักเตะทีมใดคนใดก็แล้วแต่ที่ทำผลงานได้ดีในในรายการนี้นะ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับผมเช่นคริสเตียโนโรนัลโดเออคุณนึกถึงใครบ้างนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League อ่ะก็จะเป็นนักเตะที่เล่นในลีกซาอุเป็นหลักที่แบบดังๆเมื่อก่อนนะครับโรนัลโด มาซาเน่อะไรพวกมาเน่อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าพี่โดกดแฮตทริกได้ในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยการ์ดในเกมของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด standard การ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวการ์ด Showtime นะครับเออก็จะมีฟอร์มเป็นฟอร์ม A ในเกมด้วยเช่นกันนะครับผมนี่แจ่มปะล่ะ แต่ว่าเฉพาะรายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะ อันนี้ยังไม่ยังไม่มีประกาศว่าเออจะพวก ยูฟ่า Champions League มันไม่มีลิขสิทธิ์ไงนะ ยู ซี แอล อะไรพวกนี้นะครับผมยังไม่มีผลนะ ถ้าเป็นบอลยุโรปก็ยังเหมือนเดิมนะครับเนาะนะส่วนลีกที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นซาอุดิอาระเบียลีกนะครับดิวิชั่นหนึ่งนะ เอาจริงๆแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีผลนะ <laughs> แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ไม่มีผลนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าบางทีฟอร์มฟอร์มที่ปรับในเกมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาฟอร์มจริงทั่วโลกนะครับอืมถ้าจะเอาฟอร์มจริงทั่วโลกทุกลีกทุกตัวในละครในเกมมันก็เยอะเกินไปนะแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์แต่เนี้ยเพิ่มเข้ามาซาอุดิอาระเบียลีกลีกนะครับผมก็จะมีผลกับฟอร์มในการ์ดในเกมด้วยนะครับแต่ทว่าอ่านให้ครบประโยคครับประโยคนี้เขาบอกว่านักเตะที่มีสถานะเป็น unavailable นะครับผมก็คือนักเตะที่ไม่สามารถใช้ได้ใน eFootball นะครับผมก็จะถูกปรับเรตติ้งตามไปด้วยนะครับอืมมันก็ดูแปลกๆแสดงว่าระบบมันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์นะเพราะว่านักเตะ unavailable เนี่ยคือนักเตะที่ไม่สามารถใช้ได้กำลังจะถูกลบออกจากในเกมนะครับผมใน patch patch ประมาณปลายปีนะเรื่องนี้เราพูดกันไปแล้วนะครับเนาะก็อาจจะมีผลด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลจะเอ่อกับนักเตะการ์ด standard แต่ดอกจันตรงเนี้ยเขาบอกว่า <laughs> นักเตะข้างต้นทั้งหมดเนี่ยจะมีผลเฉพาะการ์ด standard อ้าวเฮ้ยไงเป็นงั้นน่ะหมายความว่าโรนัลโด Showtime ไม่มีผลเหรอโรนัลโด Showtime ไม่มีผลเหรอสมมติสมมตินะก็ต้องดูกันต่อก็ต้องดูกันก็ต้องดูกันในเกมนะครับผมไม่รู้ว่า paragraph นี้ paragraph นี้มีผลเฉพาะบรรทัดนี้หรือเปล่านะครับอ่ะทำไมพี่ไม่เปิดเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะเปิดเป็นภาษาไทยก็ด้วยก็ได้แล้วคุณอ่านแล้วคุณถ้าเข้าใจความหมายก็ก็ก็ตามนั้นนะครับผมเนาะน่าจะยังมีผลเฉพาะการ์ด standard เท่านั้นนะตอนนี้นะ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยเหรออย่างนี้พวกการ์ดคงการ์ดเขียวก่อนหน้านี้ที่เราได้มาการ์ดไฮไลท์ที่เราแลกดราก้อนบอลมาเนี่ยมันไม่มีผลหรือยังไงนะครับเดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับผมจะมีผลกับการ์ด standard หรือว่าการ์ดไฮไลท์ Showtime หรือเปล่านะครับผมสปอตไลท์ก็จับจ้องไปที่โรนัลโด Showtime นะเออเข้าเกมไปแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ได้ในคลิปนี้นะครับว่าโรนัลโด Showtime เป็นยังไงนะครับผมไม่แน่ใจว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแข่งบ้า เอ เอฟ ซี Champions League กับลีกซาอุเนี่ยถ้ามีแข่งเพราะว่ามันมันเพิ่งพักเบรกทีมชาติไปไงถูกปะไม่รู้ว่าจะเอาแบบย้อนไปแมตช์ไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันใครมีโรนัลโด Showtime ลองเข้าไปดูนะว่าฟอร์มเป็นอะไร A B C D E F นะครับแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะต่อไปครับแพ็คใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เนี่ยเอ่อลงไปแล้วเนี่ยเกมจะเปิดหรือยังนะครับผมอ่าเอาเป็นว่าแพ็คใหม่วันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของทีมชาตินะครับ Epic National Attackers ครับผมก็จะมีซิโก้ซิโก้ร่างทีมชาติบราซิลนะครับร่างทีมชาติบราซิลนะครับผมมาพร้อมกับ skill แบบน่าสนใจเลยแหละนะ Momentum Dribbling นะครับ Blitz Curler เนี่ยซิโก้เนี่ยเป็นนักเตะซัมบ้าที่บางคนอาจจะมองข้ามนะครับผมเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้มันเขามีการ์ดตำนานตั้งแต่ภาค PES นะการ์ดทองอ่ะการ์ด Legend Player นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ รับความสนใจสมัยสมัยก่อนนะมันจะเป็นแบบการ์ดไอ้นี่สไตล์ classic number ten ซึ่งสกายจะไม่เออสไตล์จะไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่นะฮะนะครับสมัยก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาก็เปลี่ยนสไตล์แล้วเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการเคลื่อนที่ของ classic number ten แล้วนะครับผมแล้วก็ประกอบกับซิโก้เนี่ยถ้าถ้าในยุโรปเขาไม่ได้แบบมาเล่นในสโมสรใหญ่เท่าไหร่นักสมัยก่อนตอนภาค PES เนี่ยเวลา iconic moment การ์ดชมพูที่มันแบบว่า boost boost ต้องใส่เสื้อเสื้อนั้นเสื้อสโมสรนั้นๆนะฮะอย่างเช่นลูมินิเก้ต้องใส่บาเยิร์นถึงจะ boost ขึ้นสีเขียวอะไรเงี้ยนะ boost ค่าพลังเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยแต่ว่าซิโก้เนี่ยเขาไม่ได้แบบมาเล่นในยุโรปแบบทีมทีมดังไงมันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นแบบไหนก็จะมีแค่ Legend Player นะครับสมัยก่อนไม่มี Iconic Moment ด้วยนะครับผมสำหรับซิโก้ถ้าจำไม่ผิดนะก็เลยภาพจำมันก็เลยแบบว่าเออซิโก้แบบไม่น่าใช้ไม่น่าใช้นะครับแต่พอพักหลังในภาค eFootball เนี่ยมันเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนกลไกต่างๆนานาทำให้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบางร่างก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างพริ้วไหวดังสายน้ำนะครับผมด้วยความที่เป็นนักเตะตัวเล็กนะครับและมีความพริ้วอยู่แล้วนะครับผมและร่างนี้ออกมามันน่าสนใจตรงที่ว่าเพิ่มความพริ้วขึ้นไปอีกก็คือเป็น momentum dribbling นะครับแล้วก็ใส่อาวุธนะครับผมอย่าง Blitz Curler ในการปั่นเข้ามาด้วยนะครับแต่ไม่รู้ stat จะเป็นยังไงอะไรยังไงนะเอออันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจในแพ็คนี้นะครับดิโก้ฟอร์ลันครับใครชอบกองหน้าสไตล์ที่ยิงหนักหน่วงนะครับผมในกรอบเขตโทษนอกกรอบเขตโทษนะครับตัวนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเป็นการ์ดทีมชาติเหมือนกันนะกองหน้าแต่ใส่มา skill เดียวนะครับก็คือ Phenomenal Finishing นะครับผมน่าจะใส่ Bullet Header มาด้วยนะแต่ฟอร์ลันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นจุดเด่นเรื่องการหม่งอยู่แล้วอ่ะ Phenomenal ก็โอเคแล้วนะครับเอ่อส่วนอีกคนหนึ่งมาโก้ลอยส์นะครับมาโก้ลอยส์นี่ก็เพิ่งจะเป็นตำนานในเกมนี้ไม่นานมากนักนะครับผมร่างแรกนี่จะเป็นดอร์ทมุนด์อันนี้ก็จะเป็น epic นะครับมาพร้อมกับตำแหน่งหลักจะเป็น แอล เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วก็สอง skill พิเศษอย่าง Phenomenal Finishing กับ Acceleration Burst นะครับผมอืมก็เป็น สาม ตัวที่น่าสนใจนะครับผม National Attackers นะครับผมชื่อแพ็คนะครับในนี้มีกี่ตัวล่ะครับพี่อ้าวถามได้ แพ็คแบบนี้ก็แน่นอนฮะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวปาเอ่อแปดการ์ดไฮไลท์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู teaser นิดนึงนะว่ามีจังหวะอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นจุดเด่นได้หรือเปล่าเราอาจบางทีเราอาจจะมองออกจาก teaser ก็ได้นะครับว่าร่างนี้เนี่ยมีจุดเด่นจากอะไรพี่โคก็ยกตัวอย่างนั้นมานะครับ Blitz Curler ต้องหาจังหวะปั่นมาให้ดูนะอ้าวเฮ้ย <laughs> ใส่ skill blitz มาแต่ว่า teaser เป็นจังหวะหม่งไปซะงั้นนี่นี่นี่ต้องอันนี้ต้องนี้อันนี้อันนี้ยิงไกลปั่นปะวะบางทีก็ก็เข้าใจนะในชีวิตจริงเนี่ยประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับทุกคนแต่ว่า meta เกมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง meta เกมตอนนี้พวกอะไรนะ Blitz Curler พวกเรื่องของ passing อะไรพวกนี้ใช่ปะแต่ในประวัติศาสตร์มันทำไปแล้วไงซิโก้ไม่มีจังหวะ Blitz Curler ให้เห็นนะเมื่อกี้นะ <laughs> แล้วไม่มีจังหวะเลี้ยงบอลครองบอลด้วยแต่เป็นจังหวะยิงอะไรนะยิง set piece กับลูกหม่งเฉยเลยส่วนส่วนเดียโก้ฟอร์ลันครับฟอร์ลันเอ่อ phenomenal finishing นะครับอ่ะกดวิ่งนำทางมาแล้วกดยิงด้วยซ้ายยิงตรงๆแบบนี้ก็คือเข้าชาร์จนะครับมันก็จะไม่ได้สอดคล้องกับ skill พิเศษนะ <laughs> ส่วนมาโก้ลอยส์นะครับผมอ่ะดูที่ว่ามีจังหวะมุดหรือเปล่าจังหวะมุดหรือเปล่า Acceleration Burst นะครับผมแล้วก็ Phenomenal Finishing นะครับแต่ดูที่ว่าจะมีจังหวะมุดแบบเหมือนเหมือนเนมาหรือเปล่าไม่มีมีไขว้เข้าไปฮะมีเข้าชาร์จ tap in แค่นี้เหรอ บางทีมันก็ขัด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 แนวคิดเรานิดนึงนะถูกป่ะตามที่ผมบอกอ่ะคือ skill พิเศษมันเป็นตัวที่ดึงดูดความสนใจในการเปิดแพ็คนะครับแต่ว่าในการที่จะบอกว่านักเตะคนนี้เคยทำ skill นี้ในชีวิตจริงเนี่ยโดยเฉพาะนักเตะตำนานมันค่อนข้างมันค่อนข้างหามายากนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นไปแล้วมันไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> ก็เลยต้องเป็นไปตามนี้แหละนะคือถ้าดูจาก teaser ทั้งสาม สามคนเนี่ย teaser ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสาม skill นี้เลย <laughs> โดยเฉพาะซิโก้เป็นจังหวะ teaser หม่งอย่างนั้นคือขออย่างเดียวอ่ะอย่าไปใส่อย่าไปใส่ stat heading ให้กับซิโก้มากนักจนไปลดค่าพลังอื่น <laughs> ไม่ใช่ว่า skill พิเศษเป็นแบบหนึ่งแล้วก็ stat ไปอีกแบบหนึ่งไปอีกทางหนึ่งยึดตามชีวิตจริงทำ teaser เนี่ยมันก็เอามาเล่นในเกมลำบากนะครับคนก็จะเปิดน้อยเนี่ยมันก็เข้าใจนะเดี๋ยวเวลาการ์ดออกมาแล้วเวลาคนไหนที่แบบว่าบอกว่าถูกกักถูกกักอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีคำคอรหาว่าก็เอาไงก็เอาตามในชีวิตจริงไงคุณเห็นไหมว่ามันมันมันเริ่มไม่ค่อยตรงตามในชีวิตจริงแล้วนะครับถูกปะทั้ง skill พิเศษทั้งสไตล์ทั้ง stat อะไรนะ stat อาจจะมีเค้าโครงบ้างนะครับผมตามในชีวิตจริงในในฤดูกาลนั้นแต่ว่ามันก็กว้างอยู่เพราะว่า Epic มันก็จะเป็นผลงานในปีนั้นๆนะครับผมไม่ได้เหมือน Big Time ที่แบบแมตช์นั้นๆนะครับผมเนาะแต่ว่าเราก็อิงจาก teaser ได้ไปแกะ teaser ได้ทุกๆ teaser ที่ปรากฏปรากฏขึ้นเนี่ยมันเป็น teaser ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงนะครับผมถ้าไปแกะดูจริงๆทุกหลายครั้งผมก็แกะดูให้ในคลิปรีวิวนะครับว่า teaser นี้มาจากแมตช์ไหนมาจากแมตช์ไหนเนี่ยนะแต่ว่าถ้าถ้าจะไม่เอา stat ตามตาม teaser เนี่ยมันก็แปลกๆหน่อยนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเดี๋ยวดูกันว่าออกมาในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับน่าเปิดหรือเปล่านะครับทั้งสามตัวนี้นะครับผมเนาะโอเคครับตอนนี้ก็มีประมาณชนี้แลนะครับผมมันจะมีอีกข่าวหนึ่งนะฮะปัญหาเกี่ยวกับการจัดอันดับลีกนะครับหรือว่า eFootball League นะครับก็จะมี bug นิดหน่อยนะครับผมเรื่องของเรื่องเดิมๆที่เหมือนที่เคยเจอเนาะหน้าจอหน้าจอบาง ยู ไอ บางหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่อัปเดตอันดับอันดับสูงสุดให้นะครับผมแล้วก็เรื่องของการแจกรางวัลอาจจะไม่ถูกต้องในบางคนนะครับอาจจะไม่มีการมอบเหรียญหรือว่าไอโล่นะฮะโล่ประดับเกียรติยศในบางกรณีนะครับไม่รู้ว่าใครจะโดน bug บ้างนะครับผมก็ลองลองดูนะลองเข้าเกมดูใครที่เป็นสายปั่น rank ก็ลองดูว่ารางวัลคุณตรงไหมโล่คุณได้ตามที่ตั้งใจหรือเปล่านะครับผมเนาะเอ่อถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะมีการชดเชยอยู่แล้วแหละนะบางคนบาง patch เนี่ยบางคนเข้าเกมไปตกใจผมได้สองร้อยทองมาจากไหนนะครับผมก็มันจะมีครั้งหนึ่งที่ชดเชยมาจากเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับรางวัลใน eFootball League หรือว่า Ranking นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูกันฮะใครเข้าเกมก็สังเกตความผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น bug นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดนะครับผมก็กลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเคครับประมาณนี้ฮะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คงเจอกันตอนเกมเปิดทีเดียวนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi four บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ